ขำปากเหรอหรือขำคิ้ว
สวยค่ะขำปากตัวเองด้วย
<laughs>
ขำปากเพราะว่าดูเหมือนปาก
เหมือนปากฉีดฟิลเลอร์
บวม ใช่ค่ะ พรุ่งนี้ยิ่งจะบวมใช่ไหมคะ
พรุ่งนี้จะบวมตอนเช้าตื่นนอนมาเนี่ยปากจะมีอาการบวมเป็นปกติ
ค่ะ
แต่ไม่ได้บวมถึงกับขนาดว่าแบบไปไหนไม่ได้ใช้ชีวิตไม่ได้ แล้วก็ประมาณสองชั่วโมงก็จะยุบบวมถ้าเป็นอุณหภูมิร่างกายปกติ
อ๋อ
แล้วก็ไม่ได้ทานอาหารแสลงหรืออะไร ไม่เกิดเอฟเฟกต์ก็
ค่ะ
หายไวค่ะ สวยมากๆ เป็นยังไงบ้างคะกับการสักคิ้วสักปากครั้งแรก
ชอบมากค่ะ
ชอบมากค่ะ
ค่ะเออเออเออ
มาจากไหนคะลูกค้า
อ๋อมาจากเอ่อเนเธอร์แลนด์ค่ะ
โอ้ไม่ผิดหวังใช่ไหมวันนี้
ไม่ค่ะ <laughs> ดีใจมากค่ะครั้งแรกที่ลองก็
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ลองกับอาจารย์เลยค่ะ
โอ้อาจารย์ก็ดีใจมากๆเลยค่ะลูกค้า
อืม ครั้งแรกเลยค่ะที่